สวัสดีครับผม มาต่อกันเลยนะครับ เกี่ยวกับสมบัติของธาตุหมู่หลักนะครับ สมบัติของธาตุหมู่หลักนะครับ ที่จะพูด Wanny ก็คือ ขนาดอะตอมนะครับผม เนื่องจากเราไม่ทราบขอบเขตที่แน่นอนของอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากนะที่จะวัดขนาดอะตอมที่เป็นอะตอมเดี่ยวนะครับ ยกตัวอย่างง่ายนะครับ ถ้าอันนี้คือกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนนะครับ และคือนี้คือนิวเคลียส จุดตรงกลางคือนิวเคลียสนะครับ คราวนี้เนื่องจากอิเล็กตรอนมันเล็กมากๆนะครับ มันเล็กมากเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ คราวนี้พอเราต้องการจะรู้ขอบเขตของอิเล็กตรอนเวลาเรา ไปส่องกล้องที่กำลังขยายสูงๆ ทุก Wanny เราสามารถ มองเห็นอะตอมได้แล้ว แล้วก็เห็นนิวเคลียสแล้ว แต่อิเล็กตรอนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเห็นได้ ดังนั้นพอเรา เอาไปส่องดูเนี่ย ตรงนี้มันจะหายไป นึกภาพไหมมันจะหายไป เราก็ไม่รู้ว่าขอบเขตที่แน่นอนนะครับของอะตอมเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าเราไม่รู้ขอบบริเวณที่กลุ่มอิเล็กตรอนมันไปอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้น เวลาเข้าวัดขนาดอะตอมที่เป็น อะตอมเดี่ยวเนี่ย มันก็วัดได้ยากนะวัดได้ยาก เพราะไม่รู้ว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหน นะครับเห็นไหมครับ ดังนั้น เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ในทางปฏิบัติเราจึงวัดขนาดอะตอม นะครับ ด้วยรัศมีอะตอมนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ รัศมีอะตอมเนี่ย แทนขนาดอะตอมก็ได้นะครับ โดยนะครับ มีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของระยะระหว่างนิวเคลียสของอะตอมทั้งสองที่มีแรงยึดเหนี่ยวหรืออยู่ชิดกัน เอาง่ายๆคือเขาเอาอะตอม2ตัวนะครับ มาสร้างพันธะกันหรือมาให้มันอยู่ชิดกัน จากนั้นก็วัดระยะห่างจากนิวเคลียสของอะตอมตัวที่1ไปยังนิวเคลียสของอะตอมตัวที่2นะฮะจะได้ระยะ ที่เป็นค่า r มาค่า r ตรงนี้นะครับ จากนั้น ก็เอาระยะทางที่ได้มาหาร2ค่า r ตรงนี้มาหาร2ก็จะรู้นะครับ รัศมีอะตอม นะครับพอรู้รัศมีอะตอมก็จะทราบขนาดอะตอม ไปด้วยนะครับ นี่คือวิธีการหาขนาดอะตอม คราวนี้ หน่วย ของรัศมีอะตอมเนี่ยหรือว่าหน่วยของขนาดอะตอมที่นิยมใช้นะครับ ก็จะมีอยู่2หน่วยหลักๆนะครับ ก็คือพิโคเมตรนะครับพิโคก็คือ 10 ยกกำลังลบ12 เมตรนั่นเองนะครับพิโคเมตรคือ 10กำลังลบ12 เมตร และหน่วยที่เป็นอังสตรอมนะครับอังสตรอมก็คือ 10กำลังลบ10 เมตรนั่นเองนะครับ คราวนี้ เรามาดูแนวโน้มของขนาดอะตอมนะครับ แนวโน้มของขนาดอะตอมเนี่ยตามหมู่นะครับตามหมู่ ตามหมู่จากบนลงล่างนะ ตามหมู่จากบนลงล่างดูจากบนลงล่างนะครับแนวตั้งนะครับ ตามหมู่จากบนลงล่าง แนวโน้มขนาดอะตอมจะมีขนาดเพิ่มขึ้น นะครับ เหตุผลก็คือ พอคาบมันมากขึ้น คาบมันมากขึ้นชั้นพลังงานของอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มขึ้นขนาดของอะตอมจึงเพิ่มขึ้นนะครับเอาง่ายๆนะครับถ้าเรียนโครงสร้างอะตอมมานะครับ คาบมันก็คือระดับพลังงานของอิเล็กตรอนหรือพูดง่ายๆคือคาบมันก็คือวงโคจรของอิเล็กตรอน คาบก็คือวงโคจรของอิเล็กตรอนถ้าเราดูตรงนี้ ลิเธียมนะครับอยู่คาบที่2คาบ2โซเดียมคาบ3โพแทสเซียมคาบ4รูบิเดียมคาบ5แล้วก็ซีเซียมคาบ6เห็นไหมจำนวนคาบมันคือจำนวนวงนะครับ วงโคจรของอิเล็กตรอนลิเธียมก็จะมี2วง โซเดียมก็จะมี3วง โพแทสเซียมก็จะมี4วงโคจร รูบิเดียมก็จะมี5วงโคจรนะครับขนาดก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น นะขนาดก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นจากบนลงล่าง นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแนวโน้มขนาดอะตอมนะครับจากบนลงล่างมันใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมลิเธียมก็จะมี2วง นะครับลิเธียมก็จะมี2วง อยู่คาบที่2นะก็จะมี2วงโซเดียมก็จะอยู่คาบที่3ก็จะมี3วงดังนั้นขนาดมันก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ จากบนลงล่างด้วยเหตุนี้เอง โอเคคราวนี้มาดู แนวโน้มขนาดอะตอมตามคาบ นะครับตามคาบเขาจะดูที่จากซ้ายไปขวาคือดูตาม เลขอะตอมที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง จากซ้ายไปขวาเราจะเห็นว่า ขนาดอะตอมมันลดลง นะครับเหตุผลก็คือคาบเดียวกันนะครับ ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนเท่ากันเอาง่ายคือวงของอิเล็กตรอนเท่ากันแต่ เลขอะตอมมันเพิ่มขึ้นไง เลขอะตอมเพิ่มขึ้นก็คือจำนวนโปรตอนมันเพิ่ม นะครับพอจำนวนโปรตอนเพิ่ม ขนาดอะตอมจึงเล็กลงหรือว่าลดลงนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ มันเล็กลงนะครับเพราะ โปรตอนในนิวเคลียสมันเพิ่มขึ้นพอโปรตอนมากขึ้นแรงดึงดูดของนิวเคลียสก็มากตามเอาง่ายๆคือโปรตอนเพิ่มประจุบวกก็เพิ่มตามใช่ไหมครับ นิวเคลียสมีประจุเป็นบวกเนื่องจากโปรตอนพอโปรตอนเพิ่ม แรงดึงดูดของนิวเคลียสที่ ดูดอิเล็กตรอน มันก็จะดึงดูดได้แรงขึ้นเพราะประจุบวกมันแรงขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราพิจารณานะครับ พิจารณา ลิเธียม กับเบริเลียมนะครับลิเธียมกับเบริเลียมอยู่คาบ2เหมือนกันอันนี้มี2วงเหมือนกันมี2วงเช่นกันเห็นไหมสังเกตดูนะครับมี2วงเหมือนกันนะครับแต่ ลิเธียมมีโปรตอน3ตัว ส่วนเบริเลียมมีโปรตอน4นั้นเบริเลียมโปรตอน4ตัวเนี้ยก็ทำให้ แรงดึงดูดของนิวเคลียสมันก็มากตาม2วงเหมือนกันก็จริงแต่ว่าวงมันจะชิดกันมากขึ้นแล้วก็วงจะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากขึ้น ขนาดก็เลยเล็กลงนะครับขนาดก็เลยเล็กลงนะครับดังนั้นนะครับในตารางธาตุ นะครับที่เป็นกลุ่ม A นะครับกลุ่ม A ไม่เกี่ยวข้องกับธาตุ transition นะ มันก็จะทำให้เราเห็นว่า ขนาดอะตอมนะครับตามคาบจากซ้ายไปขวานะครับจากซ้ายไปขวาเป็นไงมันลดลงเห็นไหมต้องดูจากรูปตรงนี้นะครับแนวโน้มนะครับดูเป็นแนวโน้ม มันก็จะเล็กลง นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับแนวโน้มของขนาดอะตอม นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ